อันนี้มันมีประเด็นหนึ่งก็คือว่าที่ที่จะทำให้คือของฝากกินแล้วมันก็หมดเนาะ หมักแง่วกินแล้วก็หมดอันนั้นกินแล้วก็หมด
ใช่
มันมีอะไรที่ยังเป็นของที่ระลึกที่มันไม่หมดอ่ะแล้วท่านมองเห็นว่าอะไรกับชุดผลนาบ่เจ้า
ที่มาหา
เป็นรูปภาพ
อยู่ในกลุ่ม
มันจะ
เป็นรูปบริวารไหม
มันจะยากไปหรือเปล่า คือหมายถึงว่า
เป็นรูป
เออ
เป็นรูปแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ครับ
เออ
กิโลศูนย์ก็อย่างเงี้ยครับผมดอกกระเจียวอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้เลยว่า เป็นภาพ
อืม
ที่ระลึก ของเบอร์โทรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขียนความรู้สึกในในภาพหน่อย
อืม
ให้เป็นภาพแบบที่ระลึกนะครับผมเป็นของ ท่องเที่ยว
มันจะใช้เวลานานไปไหมหัวหน้าหลวง
พี่ชัยพี่ชัย บนเขาคงลองคุยกับเขาดูครับให้เขาลองวาดดู
มันจะออกในแนวไหนนะ
ที่ว่าท่านบ่ล่ะ
ใช่คือต้องถามว่า
ไหมหัวหน้า
เอ่อจะเอาไป เอ่อ หาผู้ว่าในวันไหน
ก็ต้องนัดครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ว่ายังไม่โปรดเกล้าคุยกันไว้เบื้องต้นว่าผู้ว่าบอกว่าอย่าเพิ่งมาก็ได้
อืม อืม
นะตอนนี้
อืม
ที่ นานไหมคะ
โอ้ยวันเดียวสองวันวันเดียวก็ได้ครับผมเพราะว่าพี่ชัยแกนั่งเขาทำแป๊บเดียวแกวาดได้อยู่แล้ว
แต่ว่าเอออันนี้ที่เสนอนะคะว่าคือภาพเนี่ยอยากให้เป็นเป็นภาพภาพกับงาน แต่ว่ามันอาจจะมีที่เขาเรียกว่าเป็นลายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าเป็นของเครือข่ายท่องเที่ยวโดยคนเมืองพญาแล
เรื่องอะไรคือ ทีทีจบมาเรื่องอะไรที ไม่ ไม่ไม่งั้นก็ไอเอา ไอเจ้าที่เสนอไอเดียนั่น
ยังมีใบมาอยู่ซั่นน่ะ
อืม
ยันอันแมงเข้าตาซั่นนี่
กัก บ่ยากหรอกมีแนวกินอยู่
เออกักอยู่นี่
เนาะมีผลไม้โอ้ย
บอกเขาว่ากักตัวนี้เดือนหนึ่งหรือภาพไทย
เออ
อืม
ให้พร้อม แต่บ่คอหา
นี่
มันบ่มีเวลาเอามา
ยากอยู่
ปลาชะโดยักษ์ กับมะไฟปลาชะโดเบอร์หารมะไฟภูแลนคา
ว่า
ครับ ในยุควิกฤต คนไทยไม่แล้งน้ำใจ
พี่แจมกับนี่ลูกแจม อะไรให้
จากสวนพ่ออยู่เย็นสบายจัดการโดยลูกสาวพ่ออยู่นะครับคือ น้องแตนครับ ที่ปิดหน้าปิดตานี้ก็
ถ่ายรูปให้แน่
ลูกไก่ครับ
ถ่ายรูปให้แน่ซ้ายมือนี้ให้พี่แต้ม
ให้พี่แต้ม
อ่าขวามือนี้ให้ลูกไก
ให้ลูก่ไก่ครับ อันนี้
อันนี้ฝากให้อ้อย
นี่ฝากให้อ้อย นี่นะครับในยุควิกฤต ข้าวยากหมากแพงอันนี้ไม่มีการซื้อขายครับ
อันนี้อันนี้ให้คนถ่าย
ให้คนถ่าย
ให้คนถ่าย
คนถ่ายคือใครวะ
คนถ่ายรูป
คนถ่ายรูปนะครับ แบ่งกัน ต้นแม่ของมันไม่ไงต้นผักหวานป่า
อืมโดนกัด
ต้นใหญ่มากมันทำบ้านเลยได้เลยนะเนี่ยต้นผักหวานป่า
นี่แหละ
อืม นะ
อุ้ยโอ้
เอามาดูข้างบน
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นโรคกังวลย่านนอนครับ
ไอ้นี่ว่า
เป็น มันต้นใหญ่มาก
แบบนี้ก็
เวลาเก็บต้อง
ปีนขึ้นไปเก็บ
ปีนขึ้นไปเก็บนะครับ
คนปีนเก็บ
อันนี้ บักฟ้า บักฟ้าเป็นบักไฟเลย
สีแดง
ในสีม่วงม่วง ว้า สีก็ยังอยู่ของสวนเลย
หืม
นี่เป็นว่าไฟป่านะครับที่เกิดเองโดยตามธรรมชาติ ไม่ได้ปลูก คือบนภูแลนคาก็จะมี ผลไม้ป่าหลากหลายมากมาย เช่นมะไฟ มะแงวหรือลิ้นจี่ป่าครับ ตอนนี้เรามาดู ต้นมะไฟ ที่เกิดเองโดยตามธรรมชาติ อันนี้ที่บ้านภูสองชั้น ตำบลเก่าย่าดีอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิสวนของพ่ออยู่เย็นสบายหรือสวนของน้องแตนครับ